บ้านในจังหวัดนครราชสีมานะครับเขาใช้ในการต่อสู้กับปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นณขณะนี้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าในการขุดเจาะบ่อบาดาลขึ้นมาใช้เนี่ยนะครับชาวบ้านในพื้นที่นี้เขาใช้พลังแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์แทนการใช้กระแสไฟฟ้าครับ
ค่ะ
การดำเนินงานระบบประปาหมู่บ้านตามโครงการสู้ภัยแล้งด้วยแสงอาทิตย์เป็นโครงการที่ศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ร่วมกับสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลภาค 5 และอบต.ชีวึกจัดทำขึ้นนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับประชาชนได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคเพียงพอสำหรับทำการเกษตรโดยพลโทธวัชสุขปลั่งแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ลงพื้นที่บ้านบุอ้อยหมู่ 11 ตำบลชีวึกอำเภอเขาสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเพื่อติดตามการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับซึ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์แทนกระแสไฟฟ้าและสูบน้ำมาพักไว้ที่แทงน้ำขนาดความจุอยู่ที่ 27,000 ลิตรแล้วก็ส่งไปตามท่อระบบประปาไปตามบ้านเรือนของประชาชนสำหรับใช้ในภาคครัวเรือนนั่นเองครับแล้วก็ประกอบอาชีพในการทำการเกษตรรวมทั้งการปลูกผักสวนครัวสร้างรายได้ทดแทนการทำนาครับ
ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ